สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ ข้ามจังหวัดนะครับมาอีกแล้วนะครับผม มาเล่นโคกนะครับทีนี้ นะครับหัวหน้าใหญ่ ว่ายังไงนะครับ พามายังไงวันนี้ นะครับ เดี๋ยวไปดู เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพพามานะครับวันนี้ นะเห็นหน้าท่านนี้คงจะรู้ว่าเราอยู่จังหวัดไหนนะครับ นี่โอ้โห อาจารย์ยันนั่นเองครับวันนี้เจ้าภาพนะครับผมวันนี้พามาจังหวัดไหนไม่ทราบนะครับน่าจะรู้แล้วนะว่ามาจังหวัดไหนเนาะ อาจารย์ยันสวัสดีครับผมโอ้โหเจอกันอีกแล้ววันนี้เรา วันนี้อยู่จังหวัด
กาฬสินธุ์ครับอาจารย์
เอ้า ไม่ใช่จังหวัดหนองบัวเหรอ
ครับ
เอ้า
ครับ
แล้วมายังไงนี่
จะแล้ว ครับมา
โอ้ยตอนแต่ก่อนเห็นอาจารย์ยันนี่คือต้องอยู่ที่จังหวัดหนองบัวนะครับไม่ใช่เนาะ
ครับ
ออกมากาฬสินธุ์แล้วนี่
ครับ
เอ้าผิดคนแล้วครับผมนึกว่าเจ้าภาพนะครับไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเอาแค่นี้ก่อนนะอาจารย์ทั้งนั้นนะ โอ้ผิดคนครับพี่น้องครับนี่ก็เจ้าภาพของจริงอาจารย์สุจินต์สวัสดีครับโอ้ย
ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ
ผิดคนเจอกันอีกแล้วผมเห็นอาจารย์ยันผมก็นึกว่าเจ้าภาพนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่นะครับวันนี้นึกว่าอยู่จังหวัดหนองบัวเมื่อกี้ไม่ใช่แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนดิอาจารย์
โอ้ย กสิณครับ
กาฬสินธุ์
รอยต่อ
โอ้โห
สารคาม
โอ้อาจารย์ยันนี่ชุบมือเปิบนะครับ
เหมือนเดิม
อยู่ดีๆเห็นหน้าอาจารย์ยันก็อยู่ว่าหนองบัวลำพูนะครับไม่ใช่นะครับว่าวันนี้มาที่
ครับ เจอกันอีกแล้ว
อ่าน้องน้ำเหลืองว่าอย่างนั้นนะครับ
ใกล้ใกล้บ่อน้ำเหลือง
โอ้ใกล้บ่อน้ำเหลืองนะครับ
เลยไปอีก สามกิโลเป็นบ่อน้ำเหลือง
โอ้ครับครับบ่อนี้ผมเคยได้ที่ที่ที่ผมได้แต่ก่อนคืออยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมอาจารย์
ครับ เราเลยไปตามถนนดำนี่นะครับ
ครับไปอีก
ขับไปอีก
โอ้โห นะครับผิดพลาดนะครับเห็นอาจารย์ยันก็นึกว่าอยู่จังหวัดหนองบัวไม่ใช่นะครับอยู่กาฬสินธุ์โอ้ย นะครับเอ้ายังไงก็พวกเราก็คงจะพังพระเนียดก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ นะครับอากาศก็ถือว่ามีฝนลงอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ฝนโปรยครับ
ฝนลงแบบแต่ยังไม่แรงเท่าไหร่ครับดูพื้นที่แล้วอาจจะพอชุ่มฉ่ำแค่นั้นเองนะครับผม อาจารย์ยันหาอะไรโอ้ยนึกว่าเจ้าภาพนะครับเอาเนี่ยอะไรอีกหนึ่งท่าน นะโอ้วันนี้เสื้อลายนะครับเข้ามาในไอ้หนุ่ม แขนขวานะครับไม่ใช่แขนซ้ายลายมังกรนะครับแขนขวาลายอะไร
แดงงูเหลี่ยม
อาจารย์แล้วสวัสดีครับผมโอ้
ครับสวัสดีครับ
ผมเป็นไงวันนี้เราหลงวันนี้อยู่นึกว่าอยู่หนองบัวนั่นนี่ไม่ใช่เนาะ
ครับครับบอบอบอครับ
เห็นอาจารย์ยันนะครับโอ้โห มายังไงอาจารย์ยันถามหน่อยที่นี่มาด้วยกันยังไงนี่
ลงโคไว้เร็ว
โอ้ ออกบ้านตั้งแต่ตอนไหนนะ
ตีสองมา
ออกบ้านตีสอง ครับผม เออมาสว่างที่นี่หกโมงเช้านะครับผม
โอ้สอง
โอ้โหนั่งรถกี่ต่อนะ
สามต่อปั่น
สามต่อ <laughs> นึกว่าลงไปทำงานที่กรุงเทพ
ว่าลูกผักไก่
นะครับผม ในหละฉลอมอยู่ในหละมีไหมฉลอมใส่ผ้าใส่อะไรไม่มี <laughs> โอเคครับพี่น้องครับพวกเราก็สนุกสนานครับมาต่อนกมันไม่ได้มาเครียดนะครับมันต้องมา สนุกสนานมันฮาครับพี่น้องครับบางทีก็ได้เห็นแหละว่านกได้อะไรแต่ว่าส่วนมากจะเน้นสนุกสนานมันฮา
ครับ
หยอกล้อกันเนาะจะแหลมเนาะอ่าเนี่ยครับ กำลังชี้เป้าอยู่นะครับ ระหว่างน้องบัวกับกาฬสินธุ์นะครับผมถามกันอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> เออเอาโอเคครับผมขออนุญาตไปฟังวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับก็ได้เวลานะครับรับประทานอาหารแล้วครับพี่น้องครับก็มาเพิ่มอีก หนึ่งท่านนะครับผมซึ่งเนี่ยนะครับผมอาจารย์อรุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงสบายดีเนาะ
สบายดีครับ
ครับผมอาจารย์แหลมหมานแล้วนะครับ
ครับผมครับ
หมานแล้วหมานแล้วตอนนี้กำลังไปเอานกลงอยู่
ครับผมครับ
อาจารย์อรุณยังไม่ได้ไล่นกเข้าพเนียดเลยครับ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> เออกำลังจะทานข้าวครับมาครับพี่น้องครับ อ่า
กับข้าวครับมาครับมาครับ
ส้มตำนะครับปลาเผา
รับประทานอาหารครับ
นะครับ มาเจ้าภาพ เจ้าภาพปลอมมามาก่อนมาทานข้าวก่อนนะครับผม ตอนนี้อาจารย์แหลมไปเอานกลงครับนู่นครับนกท่านนะครับเหยียบแล้วนะครับเหยียบแล้วคอนคอนเช้าเช้าเลยก่อนทานข้าวนะครับ ข้างล่างตอนนี้ก็กำลังคุยกันเรื่องอ่าจะขายบัวนะครับผมมาได้แล้วนะครับอาจารย์สุจินต์นะครับ แล้วก็คุณพ่อ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมามามาพ่อวันนี้ไม่ได้เอานกมานะครับท่านไม่ได้เอานกมานะครับนะแต่ว่ารู้สึกว่าแต่งตัวหล่อเนาะอาจารย์สุจินต์เนาะ ครับแต่งตัวหล่อเหลือเกินนะครับไม่รู้ว่า โอ้ครับอ่า มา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 นะครับ ตอนนี้อาจารย์แหลมเนี่ย แบวนกลงอยู่นะครับผมเห็นกวักมือเรียกผมอยู่นะครับเมื่อกี้เนาะอาจารย์อรุณ
ครับผมครับ
ว่าแน่นอนผมบอกว่าถ้าเหยียบให้เรียกด้วย
ครับผมครับ
นะครับ อ่ารู้สึกว่าจะ น่าจะใช่แล้วล่ะนะครับ เนาะเอาโอเคครับขออนุญาตนะครับทานข้าวก่อนนะครับอ่าคนที่เสียงที่สุดคืออาจารย์ยันครับผมนกกำลังเข้ากันเป็นไงอาจารย์คนก็มาเข้าใช่ไหม
ครับ
<laughs> คนเข้าต้นนะครับ <laughs> เอาโอเคครับขออนุญาตรับทานอาหารครับ ครับหลังจากกินข้าวกินปลานะครับมีกำลังวังชาที่แขนที่ขาแล้วนะครับ ก็ เอาสวัสดีพ่อแสงอีกรอบหนึ่งพ่อแสงครับสวัสดีครับนี่ท่านมาเมื่อกี้อยู่ไกลเกินนะครับไม่ได้ทักทายกันนะครับอ่ามาแล้วเนาะอาจารย์แหลมมาแล้วเนาะมาแล้วนะครับผมอ่า อาจารย์แหลมทำไมเกาหัวอู้นกเขาอะไรดิ้นดิ้นแรงจังฮะ
นกเขาสายพันธุ์ใหม่ครับ
ฮะ
สายพันธุ์ใหม่
สายพันธุ์ใหม่
ครับสายพันธุ์ใหม่
โอ้โห ยังไงนี่ ห่อมาทำไมมันห่อขวดผ้าทำไมใหญ่จังโอ้ย <laughs> โอ้ย
นั่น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 บีดบีดออกเหรอ
ครับ
บีดออกอีกเหรอ
ตาแดงนะครับผมแบบนี้ก็คือกาวเหวานั่นเองครับกาวเหวาดีนะมันไม่ร้องนี่
ครับ
อ่ามันไม่ร้องนั่นนะครับก็คงจะได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ครับ
นะครับผมเพราะว่ามันเลี้ยงไม่ได้ครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มคุ้มครองนะครับผมเลี้ยงไม่ได้นะครับกาวเหวาตัวผู้นะครับตัวเมียจะเป็นตัวลาย นะครับอันนี้ตัวผู้
อืมเจอขาดตัว
สีดำตาแดงนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวก็คงจะ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอาจารย์แหลมบอกว่าขอ เก็บความมันไว้สัก ครึ่งวันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับนะได้นกเขาแล้วค่อยจะปล่อยคืนนะครับก็ยังไงก็ปล่อยอยู่แล้วครับไม่เลี้ยงนะครับ
ได้มานผมได้มาน
เนาะ อาจารย์นรุณเป็นไงอาจารย์
ครับผม
สีสวยไหมนก
สวยครับสวย
สวย
ลิวตัน
เหลียวตัน
ลิวตัน
นะครับผมอ้าโอเคเดี๋ยวจะให้พ่อแสงนะครับโอ้ไปดูอีกแล้วครับอาจารย์แหลมนะครับต้นเดิมคอนเดิมนะครับเมื่อกี้ อาจจะออกเป็น นิลการซะหน่อยครับแต่ไม่ได้เลี้ยงครับผม ตอนนี้ไปอีกแล้วอาจารย์อรุณบอกว่ามั่นใจว่าอย่างนั้นเนาะอาจารย์ว่าไงนะ
ครับผมมั่นใจครับน่าจะเหยียบพะเนียดแล้วครับ
อ่า
เหยียบพะเนียดแล้วน่าจะติดแล้วครับ
ทีนี้ของจริงเนาะทีนี้เนาะ
ของจริงครับ
ของจริงแน่นอน
บอกให้เอานกเลี้ยงแล้วไม่ใช่นก
นั่นแหละ
พ่อแสงบอกว่าเอาสีมาดูหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ว่ามันสีไหนกันแน่แต่อาจารย์รุนเห็นว่ามั่นใจ
ครับมั่นใจครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์แหลมเดินไปแถวเดิมอีกนะครับดิ <laughs> หรือจะเป็นคู่ของมันทีนี้พ่อแสง <laughs> เอานู่นแหละครับผม
ตัวเมียเนี่ยเขาไปว่าหันนกเขา
ฮะ
นี่นี่ตัวผู้เลย
ครับ ครับสวัสดีครับตอน สี่โมงครึ่งครับผมรอบสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ ก็คงจะ วัดกันนะครับรอบสุดท้ายนี่แหละนะครับ จะหมดเวลาแล้วนะครับตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้ก็ โอ้โหครับ สุดๆเลยครับพี่น้องครับ <laughs> นกนี่สุดๆความเหนียวเลย นะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอดู รอชมครับพี่น้องครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ตอนเย็นตอนสุดท้ายนะครับ ทีมงานก็แยกย้ายกันไปใส่นะครับฝั่งนู้นนะครับผม ส่วนผมก็เพิ่งย้ายขึ้นมาครับใส่นก เสร็จนะครับไม้นี้เป็นไม้ที่สามนะครับจริงๆอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ ทีนี้ก็ทีมงานก็เลยชวน ขึ้นมานะครับบนโคกนะครับก็เลย พากันขึ้นมานะครับผมผมก็ใส่ตรงนู้นนะครับผม ริมนู้นแหละนะครับ อ๋อโอเคครับยังไงก็ เดี๋ยวรอดูรอรุ้นนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับโอ้โห สุดๆครับนกมาค่ำครับพี่น้องครับโซนผมไม่ค่อยมีนกเลย นะครับมาค่ำๆเมื่อกี้ก็นี่ครับมาเกาะนะครับนี่ต้นประดู่สูงๆเนี่ยนะครับ ไม่ยอมไปหาครับแต่สมัยก็ดึงอยู่ครับ นะแต่มันไม่ยอมไป นะ ครับใส่ต้น ต้นแดงครับ ก็ ไม่มีนกเข้าร่วมครับพี่น้องครับ โอ้ย ครับเหนื่อยใจครับนกช่วงนี้ กินยากสุดๆครับ <laughs> สุดๆเลยนะครับ ทีมงานก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่ายังไม่ได้โทรหากันเลย นะครับ ว่าจะยังไงเนาะ อ่ะโอเคครับ ขออนุญาตนะครับเอา อ่านกครับลงก่อนแล้วกันนะครับผม ใส่ต้น นี่เลยครับ <laughs> โอเคครับขออนุญาตนกลงครับ
ไปพุ่น
ครับ
ที่มันเถอะ
ก็รวมตัวกันแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ รวมตัวแล้วก็รวมความแห้วด้วยครับวันนี้ต้องยอมรับเลย นะครับ นะมีอาจารย์แหลมละหมานคนเดียววันนี้นะครับผมเห็นไหม <laughs> นกนิลการนะครับผมเนาะอ่า ได้เอาไปปล่อยแล้วครับพี่น้องครับให้ อ่าพ่อแสงนะครับปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับผม
นับแต้มพวกเราเนี่ยอาจารย์นับแต้มพวกเราเนี่ย
อ่า
นับแต้มหนึ่งบ่
โอ้ยสองแล้วสอง
เดี๋ยวไปหาคนที่เดินทางมาเกือบร้อยโลนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ครับผมเอาเป็นไงอาจารย์ยันวันนี้ มีนกเข้าไหมนี่
เข้าอยู่ครับอาจารย์
เข้าอยู่เนาะ
ครับ
พอได้ลุ้นเนาะ
นี่
อย่างน้อยก็เข้า
มีเสียวอยู่ครับ
เออได้เสียวอยู่โอเคคุ้มอยู่ทางนั้นนะนึกว่าไม่มีนกเข้าเลยถ้าไม่มีนกเข้านี่คือไม่คุ้มนะครับต้องนอนต่อยนะคืนนึงนั่นนี่ <laughs>
ครับ
ครับผม อ่าโอเคครับก็ถือว่าเป็นธรรมดาเนาะอาจารย์ยันครับมัน มีได้มีไม่ได้นะครับถ้ามันจะเป็นของเรานี่มัน
ครับ มันก็ต้องได้
ยังไงมันก็ไม่อยู่ครับมันก็เหยียบพะเนียดเราอยู่แล้วนะ
ครับ
อ่าตัวไหนที่มันจะไม่ใช่ของเรานี่ถึงเข้าไป อัดกันเป็นหลายชั่วโมงก็ก็ไม่ได้ครับพี่น้องครับนั่นมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเอา เอาต้องรอรอใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ครับครับ
รอให้มันคึกกว่านี้ก่อนครับ
ครับท่านอาจารย์อรุณนะครับเป็นไงเห็นว่าจะเอาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ครับ
เข้าเข้าด้วยกันสามตัว
เข้าสามตัวแต่ไม่กระโดด
<laughs> ไม่กระโดดเลย
มีแต่พ่อบินหนี
โอ้โห
นั่นล่ะบ่ว่าจะ
พ่อบินหนีครับ
เกือบแล้วเกือบได้แพ็กสามแล้วนี่
ครับ
ไม่ใช่แพ็กคู่
ไม่ใช่แผกคู่ครับ
นะครับ สุดท้ายได้เอาอะไร
สุดท้ายได้แต่นกต่อ สุดท้ายได้แต่นกต่อ
<laughs> สุดท้าย สุดท้ายได้แต่ลูกต่อกลับมาขึ้นมาเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่อยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ขี่ขึ้นมาข้ามถนนมาฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม
ครับ ครับผมครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
<laughs> ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
เออ ครับผมเนาะเอาไม่เป็นไรรอบหน้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับรอบหน้าครับอาจารย์
ฝนเริ่มมาแล้วนี่
ครับ
ครับวันนี้วันแรกนาขวัญนะครับ
ครับ
จะเข้าสู่ฤดูการทำไร่ไถนาแล้วต่อไปเนาะอาจารย์รุนเดี๋ยวเราค่อยนัดกันทีนี้
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับทีนี้มาแบบเปียกๆโชควันนี้ต่อไปอ่ะครั้งต่อไปน่าจะมีฝนแบบตกใส่พวกเรา
ครับผม ครับ
เนาะครับผมครับผมเอาเดินทางปลอดภัยนะอาจารย์
ครับผมครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ยิ้มอะไรเนาะวันนี้ฮะเห็นว่ามันกูเพื่อนแล้วจะแหลม
มันมันมันก็มือ
เออนกนินละกัน
โน่นนี่ด้วยกันแต่ว่านก นกเขา
<laughs> ตาแดงด้วยนะครับผม
นกเขาสายพันธุ์ไหมมันตาแดงมันเป็นไง
โอ้ยครับเป็นไง เห็นว่าอาจารย์อ่า สุจินบอกว่าลุ้นจนยืนจนนั่งไม่ติด
โอ้ยยายเสียงนั้นยายเสียงนั้นจนแปลนหมดแล้วอาจารย์แล้วลุ
<laughs> อ่าเออ
มัน มันมันมันเหนียวมันเหนียวมันลงอีกแล้ว
ครับ
มันเหนียวนกมันเหนียวครับยอมรับ
ครับครับ ก็เป็นธรรมดาครับนก
แม่นครับ
เขาเล่นเราเล่นนะครับนี่บ่อที่พามานี่ส่วนมากก็คนมาเล่นสลับกันไปสลับกันมาครับ
แม่นครับ แต่ว่านกมันเสียงดี
ใครมาก่อนก็ได้ก่อนแล้วครับใครมาก่อนก็ได้ตัวที่คึกก่อน
นกเสียงดีอยู่หลายตัวอยู่
ใช่ไหมอาจารย์นะครับอาจารย์แหลมดีดขึ้นมาจากฝั่งนู้นประมาณกี่โมงนี่ ข้ามฝั่งมาจากฝั่งนู้น
มัน มันก็อาจารย์ว่าเป็น สี่โมงทีมันก็อาจารย์ที่กินครับ
สี่โมงเช้า นะครับ
สี่โมงเช้า
ผมข้ามมาจากฝั่งนู้นประมาณบ่ายสามครับพี่น้องครับนกไม่มีนะใส่เอาลม <laughs> ลมอย่างเดียววันนี้
อันนี้มันมีอยู่แต่มันเที่ยวบินออกฟ้านกเขาดึงเอาครับมันก็ตีตะไลออกเลยตีตะไลออกแล้วก็ไปลงไปขี้ดิน
เออ ครับ เอ อ ครับ
พ่อนกเขาดึงเอาครับก็ไปคันย่นบัดนี่
เออแสดงว่านกรู้แบบนี้ครับนกนกรู้ไปเนี่ยนะครับ
แม่นครับ
อ่าเอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไป
ผมจะยอมเลย
อ่าขอบคุณเจ้าภาพก่อนวันนี้นะครับนี่แหละครับเจ้าภาพอาจารย์สุจินเป็นไงครับ เห็นวันนี้มอมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือเห็นว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเมื่อวานนี้นะครับตอนนี้เข็มไมล์เลยแล้วจะได้เปลี่ยนอีกแล้วนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
โอ้ย ได้เปลี่ยนอีก แล่นหาหมองนก
ขี่ทั้งวันนะครับวันนี้
ไปรุ่นนกจนแปลน
โอ้โห
สิเหยียบบ่เหยียบ วนเนือน
ครับได้ลุ้นกันอยู่เนาะ
ได้รุ่นครับ
ครับได้ลุ้นกันอยู่นะอาจารย์สุจินก็ดินข่าวว่าได้ลุ้นเหมือนกัน
โอ้ยเข้าไปสองสามเที่ยว
ครับ ครับ
กับเปิ้นออก
ครับโอ้โห
สงสัยนกมันสิ ต่างคนต่างมาแหละครับ
ครับ มันยังไม่ใช่
แต่นกกระไร
มันยังไม่ใช่ของเรา
ครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
ผิดหวังบ่ไปหยังครับมือหนาวไหมนกกระไรครับ
ครับ อ่า ครับ อ่า เอาใหม่เอาใหม่เอาคึกนะครับผม
ครับ
เอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมามาฝากพี่น้องดีที่เคยท่านจะมาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานนะครับ เจ้าภาพ อาจารย์จินไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทีมงานครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ เจอกันใหม่ครับ ครับ